ประเด็นคุณทักษิณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องร้อนเมื่อไหร่ถ้าอย่างนั้น
คือประเด็นคุณทักษิณนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะเป็นเรื่องร้อนในสภานะครับนอกสภาเนี่ยในภาพของการเมืองที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะนับตั้งแต่หลังปีใหม่เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าประเด็นเรื่องคุณทักษิณจะถูกหยิบยกมานะเพราะว่าในปี 2567เนี่ยยังไงคุณทักษิณออกมาแน่นอนจะออกช้าออกเร็วออกเร็วก็คือว่าได้รับการพักโทษออกช้าก็คือว่าครบ1ปีนะเพราะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องคุณทักษิณจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันในเวทีสาธารณะกันอย่างมากมายนะแล้วคราวนี้ในส่วนของสภาก็อาจจะมีการหยิบโยงไปในการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าจะเกิดขึ้นในสมัยประชุมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องถูกหยิบยกมาไม่เฉพาะว่าพรรคฝ่ายค้านนะครับเท่านั้นแต่ว่าในสังคมก็จะมีการพูดประเด็นนี้กันด้วย
แปลว่าอาจารย์กำลังจะมองว่ามันก็อาจจะฝ่ายค้านเองก็ต้องดูกระแสสังคมว่าเรื่องนี้มันเป็นที่สนใจ
ครับ ใช่ ครับ
จุดติดไหมมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ
แล้วค่อยเอาไปผลักดันในสภา
ครับซึ่งผลักดันในสภาเนี่ยถามว่าจะสามารถล้มรัฐบาลได้ไหมจากประเด็นนี้หรือประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องบอกว่ายากมากยากมากครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเสียงเขามีเสถียรภาพนะวันนี้314 เสียงนะแล้วก็ในบรรยากาศต่างๆระหว่างพรรคร่วมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญนะคราวนี้พอนอกสภาอีกข้อวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมีครับในเรื่องนโยบายเรื่องการทำงานเรื่องซึ่งนั่นก็คือเรื่องปกติในการทำงานของรัฐบาลที่จะต้องมีคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตรวจสอบอยู่แล้วนะแต่คราวนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์ทางการเมืองในพรรคร่วมนะด้วยเสียงในสภาที่มันมากนะขณะนี้เนี่ยโอกาสที่ฝ่ายค้านจะล้มเนี่ยผมว่าไม่ง่ายนัก
ถ้าไม่มองถึงขั้นไปไกลถึงขั้นว่าจะล้มรัฐบาลได้แต่ในเชิงกระแสในเชิงการจุดประเด็นขึ้นมาตรวจสอบรัฐบาลอาจารย์คิดว่าเรื่องของคุณทักษิณ
ครับ ครับ ครับ
พรรคก้าวไกล
ครับ
ควรจะให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหน
คือประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นไฮไลท์นะถ้าพรรคก้าวไกลสามารถที่จะหยิบจับมาได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการตรวจสอบนอกสภาต่อเนื่องเหมือนกับหลายๆเรื่องที่ก้าวไกลเคยหยิบจับขึ้นมานะแต่คราวนี้ก้าวไกลจะหยิบจับขึ้นมาอย่างเข้มข้นไหมอันนี้คือโจทย์ใหญ่ก้าวไกลนะครับแล้วหยิบจับขึ้นมาแล้วจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองนอกสภาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะวันนี้ถ้าเราบอกว่าจะมีการชุมนุมนะครับการเมืองเหมือนกับเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนกลุ่มพันธมิตรขับไล่คุณทักษิณกลุ่มกปปสนะครับไล่คุณทักษิณในเรื่องนิรโทษกรรมแม้ว่าจะไม่ใช่คุณทักษิณโดยตรงแต่ก็มีการโยงมาอะไรต่างๆก็ตามแต่ท้ายที่สุดวันนี้การชุมนุมแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ไหมนะเพราะมันมีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของอำนาจรัฐข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายนะและทรัพยากรของกลุ่มผู้ชุมนุมเองนะและรวมไปถึงรูปโฉมของการชุมนุมที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะเพราะวันนี้การชุมนุมอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่กับโลกกายภาพแต่มันเข้าสู่โลกไซเบอร์นะในปี 2563-64 เนี่ยเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นได้ชัดนะครับว่าการชุมนุมวันนี้มันเชื่อมโยงกันนะบางครั้งออกมาสู่โลกกายภาพบ้างมันกลับไปสู่โลกไซเบอร์ออกมาในโลกกายภาพบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้การชุมนุมใหญ่แบบปักหลักพักค้างเหมือนที่เกิดขึ้นในอดีตมันไม่ง่ายครับ
ก้าวไกลก็ต้องดูว่าทิศทางของกระแสสังคมจะสนใจเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนอีก
ครับ